สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ ก็มารีวิวเอาพอพอ รีวิวนี่นะ KYOSHIRO แอตตอชอบเอาตัวนี้เป็นโปรไฟล์แอตตอบอก ชอบในความเท่ของเขา แต่ผมก็ไม่ได้ชอบตัวนี้นะผมชอบคิคุโนเจอ อืมเป็นแบบลูกรักว่าไอจีเก่าผมปั้นมันแทบจะสุดแทบจะ boost สามอะ แต่ก็ไม่ boost สามนะประมาณ เกือบจะ boost สามแต่จำจำตัวเลขไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ อืม ก็เลยกับคีคูไปไอ้ดีนี่ก็มีคีคูแต่ยังไม่ได้ปั้นเท่าไหร่นะ เพราะผมก็ได้มันมาเวลแปดสิบอะสุ่มๆไปเรื่อยๆมาตารักแรก อืม อืมอืมโอ้ยฝั่งนู้นแม่งเอาเรื่องว่ะ สุดๆฝั่งนู้น ฝั่งมีลูฟี่สองตัว แต่ไปไม่ได้เอาลูฟี่ สี่ เค โฟร์ เค โอเคภาพชัดเลยดิ มาดูฝั่งนู้นก็เอาเรื่อง มีพ่อเวลร้อยด้วย สุดยอด ถ้าฝั่งเรามีโรเจอร์นี่เดสมอลเล่อะไม่ได้แค่ไม่ต้องโรเจอร์ สีฟ้าก็ตายได้แล้วผมก็สามารถตายด้วยตายได้ตายด้วยเลยตายได้ ตายได้ นะเจีย เอ้ยยามาโตะเคาน์เตอร์ไปดอดอได้เจอบ่อยแล้วเฮ้ยดอกละหมื่นเลย ดอกที่ละหมื่นนี่ลูฟี่เหลือเราตีวะ นี่บอก damage ไม่ถูกอ่ะ ไปช่วยลูฟี่ก่อนมาเด้ แต่จริงให้เรายึดดีกว่านะเพราะว่า จะได้เด้งเลือดแล้วก็ดอนไม่ทัน เมื่อกี้ดอนออกมาแล้วนะแต่ว่าหนวดขาวมัน skill สอง ใช้โปรเกินไวไปดิ เอาง่ายๆเลยเข้าโปรแกรมตัดต่อแล้วก็ตัดตรงที่มันรอตัวออกอืม ได้แล้วโปรเกิดไว เอ้ยปาไปเด้ สวยขัดได้อยู่ ขัดได้อาคาโดนร้องละห้าพัน ตายเจ็ดพันห้าห้าเจ็ดสิบห้าเจ็ดเท่าไหร่ สิบสองวะ อืมน่าใช่สิบสองอาคาโดนไปหมื่นสอง สอง skill หมื่นสองก็ก็ ก็น่าจะไม่แรงอะไร เรียบร้อยครับ <laughs> ตาย อาคาก็ตายนะเราก็ตายอืม อ่าโปรเกิดไว้ไปที โปรเกิดไว้เก็บเลือดไว้ให้เพื่อนนะส่วนใหญ่พวก ที่มันเลือดน้อยแล้ววิ่งกลับมาผมจะ อะไรมันชอบแย่งเลือดเราไปหมดเลยคนที่เกิดมาเพื่ออะไรไม่รู้อ่ะ ผมไม่ทำนะไปดูคลิปโรเจอร์ก็ได้ที่ผมเคยรีวิวอ่ะ ไอโอเด้งแม่งแย่งเลือดผมนี่ถอยก่อน ดูดิฝั่งนู้นแม่งแม่งชาร์จแม่งชาร์จหลบได้ แต่เมื่อกี้โดนมันข้างไง skill นี่แหละ ขาดไปเฮ้ยใครโดนโคตรถึกเลยเข้าห้าง วิ่งเจ็ดพัน skill นี่ก็แรงอยู่นะเนี่ย ดอดได้ดอดได้ครับดอดได้ <laughs> รอไม่ได้แล้วไปจังหวะนี้งานทองหน่อยเพื่อนเอ๋ย ทีมเดซมาเล่หมดเลย เฮ้ยขอบคุณโอเด้งจ้ะโอเด้งจัง เอ้ยตายอุ้ยไม่ตายว่ะแม่งบัก สุดยอดนะ ตีเข้าห้า ก็ถึงเลยว่า ถึงไว้ไหนวะไข่โลเอ้ยเรียบร้อย โดยนี่มิสเตอร์ชีค่ะ แพ้แน่เลยว่ะ <laughs> สามสิบวิแล้วมาตายอย่างเนี่ยและตายทั้งตี้ด้วยนะ ไม่ได้ตายอย่างเดียวนะตายทั้งตี้ด้วยนะแพ้ตายเนี่ยดูทรงแล้ว น่าจะไม่น่ารอดนะเนี่ยน่าจะ เรียบร้อยไปหวัน เฮ้ยไข่โดแม่งเต็มเกตแป๊บเดียวแทบจะเต็มแล้วอ่ะ ดอทไปดอทไปดอทไม่ ดอทไม่ติดดิ อายเลย ไอเทียนขอปาสักทีโอ้ยแม่งหมดเวลา ถ้าปาน่าจะเดือดเลือดประมาณสักครึ่งหลอดนะฮอยคิคุมีหกสิบวิด้วยไงแล้วมันมีบูทด้วย คนแรง ที่โหลบอย สุดยอด มันก็เล่นตัวนี้ไม่ค่อยเก่งด้วยแหละเนาะ เพราะว่า มันก็เป็นแปดสิบวันนี้ แล้วผมก็อัดคลิปวันนี้ แล้วก็มารีวิววันนี้แล้วก็มาพากวันนี้แล้วก็มาตัดวันนี้ มันจะไม่ได้เก่งอะไรมากนะประมาณนั้นไป โอ้ยฝั่งนู้นแม่งเอาเรื่องว่ะ แตกเราประมาณแสนเจ็ดอะ ฝั่งนู้นก็แสนเจ็ด เคยู อุ้ยหนวดขาวตัวเดิมปะ แม่งไม่ร้อยโอ้โห ตอนนี้ไม่รอดแน่เลยอะกดตกใจไปเลยอะ ดูดิโรเจอร์ร้อยโรขาวร้อยอะ ตัวนี้มันบางนะบางจะจัดเลยด้วยนะ บางเชียบแบบโคตรบางอะไม่รู้จะบางไง เฮ้ยอย่ามา เฮ้ยอย่ามาตบตีไม่เข้าหรอกนะ ทันไหมเฮ้ยเมื่อกี้ดอทดอทไม่ได้นะว่าไม่มีดอท เอ้ยเอ้ยโดนไปเจ็ดพันเฮ้ย skill นี้มันอยู่ล็อกเจ็ดพันอะไร ไม่รู้อ่ะผมตีอาคาก็เจ็ดพันตียามาโตะก็เจ็ดพันตีโนคาก็ประมาณหกพันเจ็ดพัน เออ นี่ไม่รู้นะมันมันล็อก damage เหรอเห็นบอกว่าเลือดเหลือหนึ่งไม่ใช่เหรอ skill นั้นอะ เออไม่รู้อ่ะอืม บอกไว้ก่อนนะถ้า skill สองใช้แล้วจะ เพิ่มความเร็วนะอืม เฮ้ยหลบไม่หลบ dodge แล้วนะแต่มันไม่พ้น มันหลบไม่ได้อะ เบอร์แปดสองหรออืมสุดยอด คลิกคู่ไปก่อน เอามาโชว์สักหน่อยตามกี้ไม่ได้โชว์ มาตามเมื่อกี้ไม่ทันนะออกมาศูนย์วิแล้ว กำลังจะปาด skill สองติด boost หกสิบวิด้วยไง แรงอ่ะ ตัวนี้มันแรงตอนหกสิบวินะ ใครเอามาไม่เล่นก็เอามาเล่นตอน late หกสิบวิก็ได้อืม นี่เรียบร้อยครับเอาออกมาเหมือน เหมือนสิบวิแล้วก็เหมือนรอตัวแล้วก็เอาตัวหลักที่เรารีวิวออกมาเล่นอ่ะ เพราะมันบางทั้งสองตัวเลยไง เฮ้ยไม่ทันว่ะยามาโตะมันต้องใช้น็อตแบทเท่านั้นนะ ตีธงแบบนั้นไม่ได้หรอกโอเด้งก็ทำไม่ได้โอเด้งมันไม่หลุด ถ้าโอเด้งมันมี skill แบบตีนอกธงได้ได้อยู่ เออยึดได้ป่าวะยึดได้ป่ะยึดได้ป่ะยึดได้ผมใส่เหรียญยึดธงนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยหลบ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 โรเจอร์ก่อนแม่งแรงอ่ะ ไม่แปดสิบหรือแปดสิบเวลร้อยยังไงก็บางเฉียบอยู่ดีกับโรเจอร์อะ มาเล่นกับโรเจอร์ไม่ได้ตัวนี้มันค่อนข้างจะบาง ตีป่าไปโอ้ยแรงตีขี้มือนึงเลยอะ เฮ้ยแม่งไม่ใช่เจ็ดพันแล้ว ปกติเมื่อกี้มันตีชอบอยู่ที่เจ็ดพันถูกปะไม่ติดขี้ เนี่ยติดขี้หมื่นนึงแหละแรงเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดา ปาดไปปาดตรงกลางไป เดี๋ยวก็โดนแบบแอตโต้ ที่เคยเป็นจริงอะไรสักอย่างก๊อปเขามาพอพอพอ ไอ้ฝั่งนู้นก็น่าจะเสียธงเรียบร้อยแล้ว ก็เอาคีคู่ไปก่อนนะตอนนี้มันก็สามสิบวิละขัดธงไปก่อน นี่เราก็ขัดอะไรไม่ได้อยู่แล้วไง ปาดไปสี่พัน ปาดไปเด้ เมื่อกี้เหมือนยามาโตะตั้งเคาน์เตอร์นะแต่โดนบักบักถง บักถงนั่นเอง เอ้ยการธงก่อน สิบวิแล้วน่าจะ easy มั้ง จีจีอะไม่จีอะดูแล้วไม่จีจีอะ เคนะจีจีแล้ว <laughs> เอ้ยปัดล้างแค้นพ่อหน่อยปาดไม่โดนอีก เอ้ยพ่อเลือดเหลือหนึ่งเหรอน้องคำมีเลือดเหลือหนึ่งด้วยเหรอทุกคน เฮ้ยใช่เลือดเหลือหนึ่งเหรอวะ มันมีด้วยเหรอเลือดเหลือหนึ่งอ่ะนี่ผมไม่รู้เนี่ย เขาก็เคยเล่นหนวดขาวอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เล่นมาก มันเป็นตัวสีดาวตัวแรกของผมเลยแหละหนวดขาวอะ สุ่มตู้ครั้งแรกได้มาเลยตัวหนึ่งแล้วผมก็ทำฉายาค่าสิบตัวได้เลย อืม เออผมยังมีอะไรจะบอก ผมชนะสิบตาครั้งแรกด้วยกับคิคุกับโซโล อืมตอนนั้นโซโลมัน เวลแปดสิบป่ะ ประมาณเวลแปดสิบหรือร้อยนี่แหละอืมแล้วก็มีชนะ ครั้งที่สองก็เป็นตัวคิคุเวลร้อยตอนนั้นใกล้จะบูสามแล้วแต่ยังไม่บูสามเล่นกับลูฟี่รอฟี่รอไว้หกสิบนะแม่งชนะสิบตาได้ไงก็ไม่รู้อะ แรงเอสบวกด้วยนะคือมันรีแรงพอดีอะ นั่นแหละเขียวจะโทรไปได้ เนี่ยมันบางอะดูดิ ปาดแล้วดอกสองพันห้า แรงไปไหนวะโรเจอร์โคตรแรงเลยวะ ทำไงดีวะเนี่ยมันก็ปาดไปก่อน เชือบ เอ้ย มามามาเตอ กันทองหน่อยดีครับกันทองหน่อย เฮ้ย เอ้ยเอ้ย กันทองหน่อยสิ <laughs> เขาก็กันธงอยู่นะไคโดก็กันธงดีนะเนี่ยอันเลือดเหลือน้อยแล้ว บิสมัมบอก help please ขอโทษนะ sorry ผมมาลอยธงให้อยู่นะครับ มาเถอะ เอ้ยเอ้ยแล้วไปยืนให้เขาตีทำเพื่อเฮ้ยนี่ห้าพันแหละแม่งเบาจัดๆเลย ตอนแรก นี่เลี้ยง damage เลย ห้าพันหกพันเจ็ดพันแล้วไม่มีแปดพันไม่มีเก้าพันไม่มีหนึ่งหมื่นขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเลย ก็มาติดเกียร์ใช่ กูยังมาตกเรียบร้อยอ่ะ เอามาบ่ได้เนี่ย เอาคีกูไปก่อน พอแล้วไปถ่วงเขา พอเราก็เล่นตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะก็อย่างที่บอกไปผมได้ไว้แปดสิบมาก็ รีวิวเล่นเลย อืม ไปปาดไปปุ้ม เฮ้ยเขาโคตรขัดไคโด เมื่อกี้แม่งอาจจะตายได้เลยเนี่ยเฮ้ยไคโดตีแรง เพื่อร้อยแน่เลยแม่งยืนนานแล้วเนี่ยยืนไปสองนาทีเลย ไคโดเอาเรื่องว่ะยืนสองนาทีว่ะ ปกติเขาก็ยืนกันทั้งเกมนะน้องๆแล้วก็ยืนไม่ได้อุ้ยปาดเก้าพัน เอ้ยแตกเรียบร้อย แล้วปาดเข้าผิดจังหวะ อืมเสียธงเลย แพ้เพราะเราแน่เลยเนี่ยตอนนี้น่าจะเรียบร้อยแล้ว <laughs> เออเออชื่อ ปาดเราเด้งก่อน ชื่อสี่พันอ่ะ เฮ้ยแม่งยิ่งลดยิ่งลดว่ะ จ้ะ อึบเอ้ย ร้อยโดนเด้งค่าโคตรแรงเลย แรงจริง แรงจัดเฮ้ยโอเอ้ยไม่ใช่โอเด้งไอ้นี่ใครโดนกันธงสวยนะครับ เอาแล้วมาอยู่กองไอ้ตรงหน้าบ้านแล้วเว้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหสาได้เสียไม่ใช่เกียร์เสียเก็บเสียเปรียบเมื่อกี้เสียเปรียบตอนที่ผมมาถูกป่ะ ที่ผมตายอ่ะเออที่เอาคีคูไปเล่นแล้วตาย เพื่อนกู้ธงกลับมาได้ แล้ว มากองอยู่ตรงบ้านหน้าบ้าน เพราะไอ้โอเด้งตัวเดียวเนี่ยก็ให้แพ้นั่นเองอืม ไม่ได้ด่าเพื่อนนะเนี่ย ก็มัน อืมนั่นแหละหรอกโอ้ลูฟี่มันกดโกรธเหรอ มันจะได้ที่หรอคะแนนน่าจะไม่ดีหรอก อืมจริงด้วยเพราะว่าผมก็เล่นไม่ค่อยเก่ง บายตาสวดท้าย นี่เล่นประมาณสี่ตาแล้วมั้งเนี่ยใช่ เล่นเกินมาแล้ว บายตาที่สี่หรือตาที่สามก็ไม่รู้น่าจะตาที่สี่มั้งนะ ไป ไอ้ฝั่งนู้นมีคนเล่นหนวดดำด้วย นานทีจะเจอคนนี้เล่นนะหนวดดำอ่ะ ว่าไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วปัจจุบันนะหนวดดำ มีโบไฟด้วย เฮ้ยโบไฟโบไฟเหรียญเหรียญเหรียญนั้นปะ เวลามีคนตีโดนคูลาวซีหนึ่งอ่ะอืม เหรียญนั้นผมก็ทำได้นะเพราะผมใช้กับอูรุส เอ้ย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 ค้างค้าง เอ้ยไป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  กันกันธงหน่อยกันธง หลบกันก่อน คือดูดิเพื่อนไม่ยึดธงกันเลย สายบวก ก็จริงอ่ะ ดูดูเพื่อนผมดิดอฟฟี่ดอฟฟี่ดอฟฟี่ตรงไหนลูฟี่ ลูฟี่ด็อกฟี่กับผมที่เป็นสายวิ่งอยู่คนเดียวในทีม อืม ไปไปไป เพื่อนก็เล่นดีนะเนี่ยไปเอาธงนู้นแหละธงสี่ธงสี่เลยธงสองของบ้านศัตรู ใช่ปะ มาเรียกก็เป็นธงสี่นะเพราะว่า ยึดหนึ่งสองสามของฝั่งเราแล้วยึดธงกลางของบ้านสาม ไปร้อนร้อนไม่ติด เอ้ยเอ้ยเอ้ยดึงได้ปะวะ ดึงได้ปะ ชีดึงไม่ได้วะโดนหนวดดำดึงเนี่ยได้ ดึงไม่ได้แต่โดนหนวดดำเนี่ยดึงได้ โอ้โหเพื่อนแตกสามว่ะ เหลือโดฟี่ตัวเดียวต้องขี่คู่ก่อนละตาเนี้ย เหลือตัวเดียวมันจะไปสู้อะไรคะ ดอฟฟี่ก็ไปยืนอยู่ธงนู้นด้วยนะธงนั่นน่ะที่บอกไปธงสี่เรียกธงสองศัตรูได้ปะได้คุณคุณ โรเจอร์อุ้ยขอบคุณลุงเรรี่ โอ้ยมาจากไหนครับมาจากไหนเอ้ยสายไม่โดนนะเอ้ยโคตรแรงเลยพี่เอ้ย เสียงมันรอยนี้ รอแม่งชาร์จ ฟาดไป อุ้ยแม่งชาร์จพอดี รอแม่งชาร์จเนี่ยชาร์จใส่หน้าเลยเนี่ย เรียบร้อยอุ้ยเก้าสองอ๋อเฮ้ยเก้าสองเจอบ้างวะ มันร้องไหนผมไม่มีว่าร้อยสักตัว อันนี้จะเอามาไม่มีว่าร้อยสักตัวแปดสิบทั้งคู่เลยมันก็เล่นยากนิดนึงอ่ะ ไม่นิดอ่ะเยอะอ่ะอุ้ยอุ้ยแรงว่ะ ทีเดียวรอหาเลยอ่ะสุดยอดเอ้ยลุงเลเล่นดีกว่าตอนเนี้ย เลยลุงเลลุงเลเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยหลบหลบไม่พ้นเมื่อกี้หลบไปก่อนไงแล้วคิดมันใส่ skill เฮ้ยลุงเลคนนี้เล่นเก่งว่ะ ใครไม่รู้อ่ะแต่ชอบชอบเล่นเก่งเล่นเก่ง เนี่ยผมหันหน้าไปทางนี้จะไปทงบ้านมันแม่งหันใส่ skill ไปทางคิดกับโบเพื่อ เพื่อ เฮ้ยยิทันป่าวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันวะทันเว้ย สุดยอดใครเบ้นใครเบิ้งนกวะ เบิ้ลรถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผ่านไปก่อน ถอยออกมา หลบขโมยสาดีได้ แม่งเป็นช็อตเลย เรียบร้อยห้าศูนย์ไปเช่ มาก็ไม่น่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วแต่ยังไม่จบ เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปให้ฟังนะเดียน้องๆ บาย มา สู่ท้ายคลิป อืมนี่ก็มา
やってくれたな。
นี่ก็เป็น skill นะ อืม ก็ค่อนข้างใช้ได้ไปห้าร้อยเหรอ เอ้ย skill นั้นเมื่อกี้ดีอยู่นะ cooldown cooldown ไวจัด ประมาณยี่สิบเอ็ดวิเองอะ อืม แต่ตอนนี้ข้อเสียเลยนะ บาง บางเฉียบ บางจัดจัด นี่ก็เป็นเหรียญสายวิ่งอยู่แล้วนะ เหรียญนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะ ว่าเป็นเหรียญสายวิ่ง อืม ไป นี่ก็ดูแฉกก่อน ผมลืมให้ดูตอนต้นคลิปอะ บ๊ายบาย จบแล้ว
ギオセカンド。